ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมนะก่อนจะไปแจกเพชรกันนะครับให้ทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ให้ทุกคนไปกดติดตามเพจกันทุกๆคนเลยกดติดตามแล้วกดถูกใจกันด้วยนะครับผมนะช่องพี่แจกจริงแจกชัวร์แน่นอนเลยครับนะ เอฟ ซี พี่พี่แจกทุกคนนะครับผม
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม หลังจากพี่ทำคลิปตัวนี้ลงไปนะครับผม นี่คลิปที่ล่าสุดที่ สร้างห้องแจกเพชรกันนะครับผม สร้างห้องแจกเพชรกัน แล้วในการตอน stream อ่ะ มันบัตรการีน่าพี่หมดนะครับ
No.
พี่ต้อง มาทำคลิปรอบหลังนะครับ บัตรการีน่าพี่หมด พี่เลยต้องทำคลิปรอบหลังนะ โอเคเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มในการแจกที่ผู้ชนะสามคนสามท่านนั่นเองนะ เนี่ยผู้ชนะสามคนสามท่านนั่นเอง เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามช่องพี่เยอะๆนะครับ ไป รับชมกันนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวพี่จะมาเติม ให้น้องๆนะครับ ผู้ชนะสามคนนะครับผม นี่นะครับ วาง ภูเขาเนินเขานะครับผม ตกลงยืนยัน ครับผม นี่นะก็เข้ามาแล้วนะครับผม ใส่รหัสบัตรก่อนนะครับผม กดวาง
Okay.
เรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยนะครับ แคปหน้าจอไว้ก่อน มาดำเนินการคนต่อไปด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องพี่ด้วยนะครับผม ช่องพี่แจกจริงแจกชัวร์แน่นอนนะครับ เผลอๆพี่ก็แจก ตอนใน stream นะครับ แต่อันนี้ บัตรการีน่าพี่หมดไง พี่เลยต้องมาทำคลิป
Okay.
นี่นะครับ ไอ เอ็น เนี่ยครับ ตามนี้เลย เรียบร้อยนะครับ เข้ามาแล้ว นี่นะครับผม โอเค พี่เติมอีกแล้ว สองคนเช่นเคยนะครับ มา คนต่อไป พี่ตัดต่อ พี่ตัดมาข้ามมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าพี่ทำคลิป โห สิบสองนาทีอะทุกคน สิบสองนาที พี่ตัดสามนาทีดีกว่า มัน มันไกลเกินไปไง ว่าไหม นี่นะครับ เอส เอช นะครับ อันนี้ ไอ ดี หลักน้องเขานะครับ พี่ดำเนินการเรียบร้อยแล้วที่เติมนะครับ คนที่ชนะทักมาทางเพจพี่นะครับผม แล้วบอก ยู ไอ ดี เกมแล้วแคปหน้าจอมาให้พี่ พี่แจกให้ทุกคนครับ นี่นะครับ ใครอยากร่วมสนุกกิจกรรมกับพี่นะครับ เข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องพี่ด้วย บ๊ายบาย